พามาดูพระนอนจักรีนะครับ ที่วัดนาคูเหนือจังหวัด Kalasin บ้านนาคู พระนอนแล้วก็มีหลวงปู่ด้วย หลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุน ทิสิโร สวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบไม้แกะสลัก หลวงปู่ ศิลปะงดงามไม้สีทองคำ พระนอนใหญ่มาก ดูพระพักตร์สวยงามครับ พระพักตร์สวยงาม อันนี้สร้างเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 54 นะครับ พระจักรี พระนอนจักรี จักสีเนาะ พระนอนจักสี สวยงามตามท้องเรื่อง มีหลวงปู่ด้วย แต่สวยแบบเขาแกะสลักได้สวยมากนะ หลวงปู่ ภาพเสมือนจริง ทำจากไม้นะเนี่ย หลวงปู่ไม้ สวยงามครับ